โรงเรียนบ้านโคกขามนาคพัฒนา ขอนำเสนอผลการพัฒนางานของนายอภินันท์บุญศรี ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ซึ่งปรากฏผลงานดังนี้ ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ เป็นผู้นำและร่วมวางแผนในการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ หาแนวทางในการปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องกับความสนใจ และความต้องการของผู้เรียน โดยได้ดำเนินการดังนี้ ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและชุมชน ตามจุดเน้นของโรงเรียน ได้แก่ หนึ่ง ทักษะอาชีพ ส่งผลให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน สอง ทักษะดนตรีนาฏศิลป์ และ สาม ทักษะกีฬา ส่งผลให้นักเรียนมีผลงานได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ และได้รับรางวัลทั้งในระดับเขตพื้นที่และระดับชาติ ได้พัฒนาสื่อนวัตกรรม โรงเรียนได้ใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ควบคู่กับการใช้สื่อการเรียนรู้จาก ดี แอล ที วี และเน้นให้ครูผู้สอน สร้างออกแบบสื่อและนวัตกรรมที่หลากหลาย รวมถึงสนับสนุนการใช้แหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกโรงเรียน ส่วนการพัฒนารูปแบบการนิเทศกำกับติดตามนั้น จัดให้มีกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ตามแนวทางการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้สร้างและพัฒนาแนวทางการบริหารงานในโรงเรียน ตามหลักธรรมาภิบาล สู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้มีจุดแข็งที่ยั่งยืน และพัฒนาแก้ไขจุดอ่อน ด้วยเครื่องมือที่เป็นห่วงคุณภาพสี่ห่วง คือ หนึ่ง การวิจัย สอง หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สาม เทคโนโลยี สี่ ที พี เอส ดับเบิลยู Model ซึ่งปรากฏผลงานดังนี้ การบริหารงานวิชาการ โรงเรียนมีการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสมและความสอดคล้องกับความต้องการ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต สูงขึ้น การบริหารงานบุคคล ครูได้รับการพัฒนาสู่มืออาชีพ ผ่านกระบวนการนิเทศ พี แอล ซี การอบรม สัมมนา ศึกษาดูงาน ส่งผลให้ได้เลื่อนวิทยาฐานะที่สูงขึ้น การบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนได้มีการระดมทรัพยากร จนสามารถสร้างโรงอาหารให้แล้วเสร็จด้วยงบประมาณ สองล้านหนึ่งแสนบาท การบริหารงานทั่วไป โรงเรียนใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดกิจกรรม หรือโครงการต่างๆ ตามแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อให้เกิดความคุ้มค่า ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ได้ศึกษาเพื่อสร้างและพัฒนากลยุทธ์การบริหารจัดการสถานศึกษา สู่ความเป็นเลิศและเป็นหนึ่ง โดยใช้เทคนิค สวอต ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ได้สร้างเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ในหลายรูปแบบ แสดงถึงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างครู นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานต่างๆ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้พัฒนาตนเอง โดยการศึกษาค้นคว้า คิดค้น วิจัย ตามสมรรถนะทางวิชาชีพของผู้บริหาร และเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ด้วยการนำเสนอผลงานที่ประสบความสำเร็จสามารถเป็นแบบอย่างได้ ประเด็นท้าทาย การพัฒนารูปแบบการบริหารงานบุคคล โดยใช้ พี เอ เป็นฐาน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ด้วยกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ซึ่งปรากฏผลลัพธ์ดังนี้ ผู้เรียนมีสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนอยู่ในระดับดีขึ้นไป ผู้เรียนมีทักษะพื้นฐานในการประกอบอาชีพที่ก่อให้เกิดรายได้ ผู้เรียนนำความรู้พื้นฐานมาใช้บูรณาการกับวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครูและบุคลากรในโรงเรียนมีการพัฒนาคุณภาพงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โรงเรียนมีระบบการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ